ถ้าพี่แนะนำนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย และเรียนสายคอมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์น้องไม่จำเป็นต้องซื้อแรงขนาดนี้ก็ได้ 16 กิกเอาอยู่ แต่ถ้าถามพี่ถ้าเกิดมีงบประมาณหน่อยนะ ตัวเนี้ยพี่ว่า budget ประมาณเนี้ยพี่คิดมาให้แล้วว่าคุ้มค่าที่สุดน้องกดไปเลย 24 กิก M4
Superdev Academy, from beginner to pro coder.
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อน อยาก upskill หรืออยากเปลี่ยนสายงานมาเป็นโปรแกรมเมอร์ Superdev Academy พร้อมแล้ว ที่จะพาคุณปลดล็อกศักยภาพ และก้าวสู่การเป็นโปรแกรมเมอร์ที่พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย โอเคครับ สวัสดีครับ พี่บูมจาก Superdev Academy เนื่องจากมันมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนคอมใหม่ละ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเครื่องเก่าเราใช้อะไร แล้วก็เครื่องใหม่ที่สั่งมาเนี่ยส่งตรงจากสิงคโปร์เนี่ยเราสั่งอะไรมา เราสั่งสเปคไหนมาเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อคอมใหม่หรือซื้อคอมเครื่องแรกสำหรับใช้เขียนโค้ดควรเป็นประมาณไหนสเปคประมาณไหนพี่บูมใช้แนวทางอะไรในการตัดสินใจซื้อจะไปสุดโต่งเลยไหมแพงสุดเลยไหมหรือซื้อตัวเริ่มต้นหรือซื้อตัวกลางๆพี่บูมเลือกอะไรมุมมองของพี่บูมที่เป็น CEO ของบริษัท software house เนี่ยใช้คอมประเภทไหนแล้วพี่ยัง run โค้ดอยู่นะพี่เลือกตัวไหนให้มันเหมาะสมน้องก็จะได้ดูเป็นแนวทางเป็นสเปคในการตัดสินใจในการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมกับตัวเองเดี๋ยวมาดูก่อนไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องเก่าเนี่ยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงพี่บูมต้องเปลี่ยนใหม่ละนะฮะจริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าพอดีพอร์ตมันเสียพอร์ตในการชาร์จมันเสียก็คือเนี่ยมันจะมี MagSafe คือตัวชาร์จตัวนี้นะครับที่เป็นแม่เหล็กดูดแปะติดเนี่ยมันชาร์จไม่ค่อยติดละตอนนี้แล้วพอดีไอตัวประกัน Apple Care Plus ของพี่กำลังจะหมดพี่ก็เลยต้องส่งซ่อมพอมันส่งซ่อมเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพี่จะไม่มีคอมใช้เพราะมันต้องใช้เวลาส่งซ่อมเพราะฉะนั้นมันต้องไร้รอยต่อมันคือเหตุผลก็คือไอ้แค่ไอ้ MagSafe เนี่ยแหละเลยต้องซื้อเครื่องใหม่เลยอันนี้ก็จะได้ส่งซ่อมอาจจะเป็นเหตุผลไร้สาระนิดนึงแต่ว่าดีพี่ทำงานทุกวันมันขาดไม่ได้เพราะว่าอะไรพี่เคยบอกแล้วซามูไรที่ดีมันต้องคู่กับดาบที่ดีมันเป็นที่มาที่เราต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับมาเดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องเก่ากันก่อนสเปคเครื่องเก่าของเรานะครับพี่ใช้ MacBook Air นะครับเครื่องนี้เนาะชิป Apple M2 นะครับ Memory 24 GB นะครับแล้วก็ใช้แค่ 256 เอง SSD 256 สเปคแค่นี้พอแล้วสำหรับใช้ในการทำงานเนี่ยคือเครื่องเก่าของพี่พอเลยใช้ทำงานเลยและใช้ทำงานจริงในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์จริงๆ run งานระดับประเทศจริงๆแล้วกันแต่มีข้อจำกัดบางอย่างที่พี่เห็น pain point มันเหมือนกันเพราะฉะนั้น pain point ที่พี่เห็นในเครื่องนี้มันก็เลยถูกแก้ในการเครื่องใหม่นี้ ให้รีวิวเครื่องเก่าก่อนดีไหมแย่ไหมไม่ได้แย่ขนาดนั้นดีเยี่ยมเลยนะครับใช้งานได้เลยแต่ติดปัญหาเรื่องเดียวคือ SSD น้อยไปน้อยไปสำหรับพี่ขนาดพี่ทำงานเนี่ยทุกอย่างอยู่บนคลาวด์หมดเนาะพวกโค้ดต่างๆอยู่บน Git หมดไม่ได้เก็บอะไรไว้ที่เครื่องเยอะแต่เนื่องจากพี่ต้อง run หลายโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นพวก Flutter ซึ่งมันต้องโหลดพวก Xcode โหลดพวกอะไรเข้ามาเยอะเนาะกินพื้นที่การใช้งานค่อนข้างเยอะ256จึงไม่พอจริงๆแน่นมากๆนะตอนนี้ SSD พี่กินไปประมาณ 92%อะแทบจะเต็มแล้วเหลืออีกแค่ 8%อะบวกกับรันโค้ดอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโค้ด front end ที่เป็นพวก Vue.js Nuxt.js โค้ด back end ที่เป็นพวก Golang แล้วมีหลายโปรเจกต์ที่พี่รันอยู่ ไหนจะต้องตรวจงานน้องๆทำ code review ต่างๆ บางทีโหลดมาลองรันดูในเครื่อง ก็ยังไม่พอเลยบวกกับตัว Mac เนี่ยตั้งแต่ CPU M ขึ้นไป CPU ของ Apple ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีทำพวกเรื่อง caching อยู่การ cache ของเขาเนี่ยมันเป็นที่มาของการทำให้ OS เขามันค่อนข้างเร็ว ซึ่งมันกินพื้นที่ของ SSD ด้วยทำให้พื้นที่ของ SSD อ่ะเหลือน้อยมากนะฮะซึ่งพี่คิดว่า 256 ไม่พอสำหรับพี่แล้วกัน แต่ถ้าถามว่าสำหรับ dev เริ่มต้นที่ไม่ได้ต้องรันโปรเจกต์เยอะไม่ได้ต้องทำ mobile application พี่คิดว่ามันเพียงพอแล้ว ใช้ VS Code รันงาน Golang รันงาน Vue.js Angular หรือว่าจะเป็น React เพียงพอละสเปคเนี่ยใส ๆ เลย RAM CPU เท่านี้สบาย ๆ ซึ่งไอ CPU Apple M2 เนี่ยมันมีรายละเอียดของมันอยู่เนาะ CPU Apple M2 เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีประมาณ 8 core นะฮะซึ่งถ้าถามพี่มันเพียงพอไหมเพียงพอได้เลย พี่รันพวก AI tool ต่างๆ ในเครื่องก็สบายๆนะครับ พร้อม coding ทำ AI agent รันก็ปกตินะครับ ไม่เจอปัญหาอะไรเลย ติดเรื่องเดียวคือเรื่องของ storage ก็ยังถูๆไถๆใช้ได้แต่แอบหงุดหงิดนิดนึง แอบลงแอบลบอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อทำให้งานสามารถรันได้นะครับ แต่มันติดไอ้เรื่องพอร์ตนี้ที่พี่บอก เป็นที่มาของการที่ทำให้พี่ต้องเปลี่ยนในเครื่องนี้เนี่ยแหละทำไมพี่ถึงเลือก Apple Air เป็นเครื่องนี้ จริง ๆ ตอนหน้าเราใช้ Pro มาก่อน เราใช้ MacBook Pro มาก่อน ปัญหาของมันก็คือมันหนักไปสำหรับพี่ แล้วสเปคมันขอใช้คำว่า over engineer ไปนิดนึง คือมันมากเกินไปสำหรับการใช้งานของพี่ พี่คิดว่าสเปคสูงระดับนั้นอะงาน coding ทั่วไปหรืองานที่พี่ใช้ตรวจโค้ดรีวิวโค้ดไม่ได้จำเป็นต้องใช้สูงขนาดนั้นละกัน แล้วบวกกับมันหนัก Air มันก็จะเบากว่านะฮะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Air รู้สึก happy มากมารันโค้ดได้ไม่มี lag ไม่มีอะไรเลย ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องใหม่ ทีนี้เดี๋ยวมาดูโยนเครื่องเก่าทิ้งเลยไหม <laughs> ไม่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 เดี๋ยวเอาไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อม เครื่องใหม่นี้เพิ่งส่งมาสดๆเลย ส่งมาจาก Apple South Asia ส่งมาจากสิงคโปร์นะครับ นี่มาถึง Super Dev ของเรา เดี๋ยวจะมาแกะให้ดู แต่ก่อนจะแกะให้ดูเดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าเออสเปคเครื่องเนี่ยมันเป็นสเปคเครื่องอะไร ตัวเนี้ยพี่สั่งมาเหมือนเดิมคือเป็น MacBook Air แต่เป็น M4 ละ ซึ่งจะเป็นตัว 512 เพราะว่าด้วย pain point เดิมของพี่คือ 256 มันไม่พอสำหรับพี่แล้วกัน พี่เลยขยับเป็น 512 พอขยับเป็น 512 ปุ๊บอะตัว M4 อะมันจะมี CPU ให้เลือก 2 ตัวเนาะจะเป็น CPU เริ่มต้น พี่จำไม่ได้นะประมาณ 8 core กับอีกตัวหนึ่งอะ10 core ซึ่งถ้าเกิดเราขยับเป็น 512อะมันจะบังคับเป็น 10 core ไปเลย มันเลยเป็นที่มาที่ไปพี่ขยับมา 512 ปุ๊บพี่เลยได้ 10 core ไปเลย ส่วนแรมพี่อัปเกรดเนาะพี่อัปเกรดแรมขึ้นมาเป็น 24 กิกเหมือนเดิมนะครับ เพราะเครื่องเดิมก็ใช้ 24 กิก ซึ่งจริงๆ เครื่องเนี้ยมันอัปเดตได้สูงสุดถึง32 กิกเลย แต่พี่คิดว่า 32 กิกมันมากเกินไป เราไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้น 24 กิกมันเพียงพอสำหรับพี่แล้ว แล้วก็เลือก MacBook Air เหมือนเดิม เพราะว่าชอบมันบางมันเบาดี ใช้เดินทางพี่ต้องเดินทางออก onsite ไปนู่นไปนี่ไป present งานเสาร์อาทิตย์ก็ไปนั่งทำงานร้านกาแฟ หรือบางทีก็เข้าออฟฟิศเข้าสตูอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันพกพาง่าย แล้วมันก็ทำงานนอกสถานที่สบายๆเลยแบตอยู่ได้ตลอดไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันว่าสีอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยพี่บูมน่าจะเลือกสีอะไร กล่องก็ประมาณไซส์นี้ยกได้อยู่ มือเดียวก็แอบหนักเวลามันแกะมันแกะง่ายมาก มันโดยไม่ต้องใช้มีดใช้คัตเตอร์เลยนะครับฉีกตรงนี้ได้เลยเดี๋ยว โอ้ขอโทษผิดด้านนี่เขามีลูกศรอยู่ นี่ตรงนี้ดึง เฮ้ยไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้นผู้หญิงทำได้ แพ็กเกจจิ้งเขาดีมากเปิดมาปุ๊บดูดิ กางแบบสวยๆออกมานะ นี่เขาโชว์ความเนี่ยเรียบบางมากนะตัว L มาเลย แล้วก็มี กล่องนะข้างกล่องก็เขียนว่า MacBook Air นะฮะดูเฮ้ยพอเอาอันนี้ออกแล้วเนี่ยอันนี้มีแค่นี้เอง ดึงออกได้เลยโยนทิ้ง ข้างหลังกล่องก่อนดึงข้างหลังกล่องนี่เขาจะเขียนสเปคตรงนี้อยู่เห็นไหมเราสั่งมาเป็นเฮ้ยนี่ส่งมาจากสิงคโปร์นะแต่เขารู้ว่าเราสั่งในโหมดคนไทยอ่ะปริ้นหลังกล่องมาเป็นภาษาไทยให้ดีว่ะหลังกล่องเขาเขียนว่า MacBook Air รุ่น 13 นิ้วชิป M4 หน่วยความจำ 24 กิกนะครับแล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเป็น SSD 512 อย่างที่พี่บอกเลยทำให้พี่ได้ CPU แบบ 10 core แล้วก็ GPU แบบ 10 core มาในตัวตัวนี้เจ๋งเลยเป็น Liquid Retina LED ขนาด 13.6 นิ้วเดี๋ยวแกะก่อนตามแนวนี้นะตามแนวนี้ เดี๋ยวมาดูกันดึงนะ ดึงตามแนวเขาเลย พี่เป็นพวกชอบเก็บกล่องอะโยนทิ้ง คือแบบก็พยายามแต่ไม่ได้แบบฉีกอะไรให้มันแบบพังทลายอะไรเลยนะโยนทิ้ง แล้วก็ฉีก ว้าว เสียงแห่งความสุขนะครับเวลาได้ของใหม่ก็จะฟินๆหน่อยแล้วก็พลิกกล่องออกมาแบบนี้ แล้วก็เขย่าเบาๆมาดูกัน สีอะไรสีอะไรลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่อง MacBook ออกนะครับ ขออนุญาตวางปึ๊บ น้องดูงานนะครับนี่ออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้วิธีการของเขาต่อนะพี่ยังไม่ได้ใช้คัตเตอร์เลยนะดึงด้วยมือนะนี่เขามีตรงนี้ให้ดูเขาคิดดิดูความ Apple ดิ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยเบาๆ นะครับดึงออกมาได้เลยเบาๆหยิบขึ้นมาปุ๊บนี่ เฮ้ย ไม่เบานะ ไม่เบานะเดี๋ยวเทียบก่อนเอ้ยอันนี้แอบเบากว่าปะเนี่ยเดี๋ยวนะรู้สึกผิดไปเหรอ หรือพอกัน หรือพอกันน่าจะพอกันนะสีอะไรอ่ะ พี่บุ้มเปลี่ยนสีครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขออนุญาตแกะตามแนวของเขาเนาะดึงปึ๊บโอ้โหพรีเมียมอ่ะน้องได้ยินเสียงปะ เนี่ยเสียงรูดอ่ะ รูดวัสดุของเขาอ่ะ <laughs> ขี้โม้จริงๆเลยมาแกะนะครับแกะต่อ ว้าวนี่พี่ก็จะแกะอย่างดีอย่างบาร์นี่เลยเนาะเพราะว่า พี่อยากเก็บไว้เก็บกล่องเก็บอะไรไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเก็บก่อนนะนี่อันนี้พี่ยังเก็บเลยนะเฮ้ยข้างหลังจะมีแบบตุ่มกันลื่นนะฮะซึ่งถามว่าตัวเก่ามีไหมเหมือนตัวเก่าจะไม่ได้แบบอ๋อมีเหมือนกันมีเหมือนกันแต่ว่าสีต่างกันเห็นไหมพี่สั่งสี silver มาตัวนี้เขาบอก Design by Apple in California ผลิตที่ China <laughs> ประกอบที่ China นะครับนี่ข้างหลังมันแบบนี้เลยยกมือเดียวได้เหมือนเดิมครับแอร์ ก่อนที่จะดูวัสดุของในกล่องเดี๋ยวมาดูเทียบกับของเก่าก่อน นี่ M2 นี่ M4 พอกันนะ สูงเท่ากันเลย นะฮะสูงเท่ากันเลยมาดู นี่เป็นคู่มือนะ คู่มือซึ่งไม่เคยอ่าน ซึ่งก็จะไม่อ่านเหมือนเดิม ก็จะเก็บเขาไว้เหมือนเดิมครับ ต่อไป อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์จริงๆอะแดปเตอร์เขามีให้เลือก 2 ตัว ราคาเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มเงินเนาะอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ 2 รู 2 พอร์ต อันนี้ไม่มี 2 พอร์ตนะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นมีพอร์ตเดียว ก็คือชาร์จได้ทีละเครื่องอะพอร์ตเดียว แต่ว่ามันจะชาร์จไวเป็น 70 วัตต์มั้ง ตัวนี้จะเหลือแค่ 35 วัตต์ครึ่งหนึ่งแต่ชาร์จได้ 2 พอร์ต พี่มองว่า 35 มันก็เพียงพอละ แล้วก็บางทีพี่ไม่อยากเสียบชาร์จต่อจาก MacBook เพราะว่าบางทีเดี๋ยวเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆ พอร์ตมันถลอกนี่เป็นคนรักของ ก็เลยเดี๋ยวเสียบกับตัวอะแดปเตอร์เขาเลย ก็เลยเลือกตัวนี้มาเป็น 2 พอร์ตเนาะมาดูสายหน่อยดิ สายถักว่ะ เฮ้ยชอบอ่ะ คือจำได้ว่าของ Midnight ของเขาอ่ะจะเป็นสีเดียวกับสีตัว Midnight เขาเลย แต่ตัวเนี้ยเราสั่ง Silver มาเขาให้สายสี Silver มาเลย สี match กับตัวเครื่องมากๆ นี่เสียบปุ๊บแล้วคุมโทนเลย ในกล่องมีแค่นี้เอง หมดแล้ว เห็นปะเฮ้ยเขาเก็บทุกอย่างมาอยู่ในนี้อย่างดีอ่ะ มาเปิดดู ดูไปด้วยกันนะครับ มันจะมีตัว Protect Screen มาเนาะ เป็น เหมือนออกแนวเชิงเป็นกระดาษกึ่งผ้าเนาะ เป็นใยนุ่มๆ ดึงนะ เนี่ย ฮัลโหล มีทุกภาษาตอนฮัลโหลมา นี่เปิดแบบใหม่ๆ พร้อมทำงานเลยนะ ส่วนนี้เครื่องเก่าพี่ เวลาเปิดมาถ้าเกิดเป็น Midnight ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ก็จะดูมืดๆไปหมดเลยนี่ก็จะแบบ สีออกแนวแบบ silver เลยอะชอบเลย เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังต่อทำไมถึงเลือกสเปคนี้แล้วแบบมันคุ้มค่าแค่ไหน แล้ว dev ในยุคนี้คุณมีต้นทุนที่ถูกลงขนาดไหน ในขณะที่ได้คอมแรงขึ้น คือจริงๆ พี่ซื้อเครื่องนี้มาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาท มันคือ Apple MacBook Air M4 CPU 10 Core 512 GB อัปเกรด RAM เป็น 24 GB แล้วก็ซื้อ Apple Care Plus เพิ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะจบอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่านะครับประมาณ 50,000 กลางๆ แต่ถ้าเกิดน้องอยากได้ไม่เกิน 50,000 แนะนำซื้อสเปคนี้ได้เลย แต่ไม่ต้องซื้อ Apple Care Plus พี่ซื้อมาใช้ในองค์กรเนาะต้องมี Apple Care Plus ไว้หน่อยให้อุ่นใจนะครับ เหมือนเครื่องเนี้ยก็ยังได้ใช้ Care Plus ของเขาอยู่ เหตุผลหลักๆที่ซื้อเครื่องนี้เนาะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะ Mac ที่พี่ซื้อสมัยก่อนนะย้อนกลับไปเป็น 10 ปีแล้วละคอมสมัยก่อนซื้อทีเนี่ยน้องรู้ป่ะราคาแบบแสนกลางนะเกือบ 200,000นะครับซื้อที150,000 180,000 120,000ไม่มีต่ำกว่านี้นะถ้าจะเอาสเปคที่สามารถทำงานได้ณตอนยุคนั้นนะทำงานแบบ run code หนักๆแรมเยอะๆอัดแรมคืออัดแรมเต็มตอน นั้นนะ
To use English as the main language, press the return key.
อุ๊ย ว้าวพอเข้าหน้าแรกปุ๊บมันจะเป็นตัวนี้ แต่ก่อนนี่แอร์ไม่อยู่ในสายตาเลยใช้งานจริงไม่ได้ในการทำงาน dev สมัยตอนพี่ dev อยู่ เพราะว่าพี่ต้อง run code มาทำพวก ETL ต่างๆเนาะ Extract Transfer Load ต้องใช้ไฟล์ Excel ใหญ่ๆ หนักๆ คุณใช้เครื่อง Air นี่เปิดทีเครื่องค้าง ก็ต้องใช้ตัว MacBook Pro ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องไปถึง Pro นะครับพี่ใช้ Air แค่เนี้ยจบงานได้เลย แล้วเครื่องเนี้ยแค่ประมาณ 50,000 ยังไม่ถึงแสนเลยด้วยซ้ำก็สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพ พี่ใช้ในการทำอะไรบ้างเนาะใช้ในการเขียนโค้ดแน่นอนอย่างที่พี่แจ้งคอมเก่าเนี่ย M2 มันทำงานได้คอมใหม่ M4 มันต้องทำงานได้เหมือนเดิมมันแรงกว่าเดิมอ่ะมันต้องทำได้เหมือนเดิมแถมมีความจุเพิ่มมากยิ่งขึ้นแรมพี่เลือก 24 คือกลางๆจริงๆเครื่องนี้ดันได้สูงสุดถึง 32 นะแต่พี่คิดว่า 24 มันเพียงพอแล้วอ่ะพี่เลยไม่ได้ดันถึง 32 เป็นคอมพิวเตอร์ที่แนะนำสำหรับน้องๆทุกคนละกันที่ตัดสินใจว่าเออฉันกำลังจะซื้อคอมใหม่อัปเกรดคอมต้องไปตัวสุดเลยไหมแพงสุดเลยไหมไม่จำเป็น ถ้าน้องมีตังค์น้องซื้อด้วยความแบบชอบของน้องอยากไปสุดไปให้สุดทางน้องกดตัวสุดไปเลย พี่ไม่ห้าม แต่ถ้าถามว่าตัวไหนกลางๆไฮบริดเหมาะสมทำงานได้เบาสบายแบตเตอรี่อึดก็หลักๆแล้วเนาะงานของเราคือ web base web application เป็นหลัก เพราะฉะนั้นน่ะเว็บมันก็ต้องประกอบไปด้วย 2 อย่างเนาะก็คือ front end กับงาน back end เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องเนี้ยทำงาน front end back end ได้สบาย รัน Docker รันอะไรทุกอย่างเพื่อ POC งานบนเครื่องครบจบในที่เดียว MacBook Air M4 24 GB 512 กำลังดีที่สุด ราคาจริงๆ ถ้าไม่ซื้อ Apple Care Plus ไม่ถึง 50,000 ตัวนี้ดีเยี่ยม CEO Super Dev แนะนำครับ โอเคครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เหมาะกับใครบ้าง ถ้าพี่แนะนำนะครับสำหรับน้องๆ ที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย และเรียนสายคอม อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ น้องไม่จำเป็นต้องซื้อแรงขนาดนี้ก็ได้ 16 กิกเอาอยู่ แต่ถ้าถามพี่ถ้าเกิดมีงบประมาณหน่อยนะ ตัวเนี้ยพี่ว่า budget ประมาณเนี้ยพี่คิดมาให้แล้วว่าคุ้มค่าที่สุด น้องกดไปเลย 24 กิก M4 SSD พี่ขอไว้หน่อย ถ้ามีงบเพิ่มเพิ่ม แต่ถ้าไม่มี 256 พอ แต่อาจจะต้องลบบ่อยหน่อยเคลียร์เคลียร์พื้นที่บ่อยหน่อย แต่ถ้าแบบหลวมๆเลยพี่ว่า 512 กำลังดีนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 50,000 แต่ถ้าซื้อ Apple Care Plus เพิ่มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กลางๆ 55,000 น้องๆ ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเรียนสายคอม com sci หรือว่าจะเป็น com engineer หรือจะเป็น IT ใดๆก็ตามที่จะต้องใช้ในงานเขียนโปรแกรม เครื่องนี้เอาอยู่แน่นอน น้องๆ สามารถใช้ได้ยาวๆ ยันทำงานยันฝึกงานได้เลย รวมถึงน้องๆที่จบใหม่ อยากจะหาคอมพิวเตอร์เตรียมเข้าทำงานนะครับ สเปคประมาณนี้เหมาะสมเลยพี่เชียร์แล้วก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับน้องๆท่านใดที่จบมาละทำงานไปละอยากเปลี่ยนคอมใหม่ Mac หรือ Apple เนี่ยเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มันเสถียรจริงๆ น้อยมากเลยนะที่พี่จะปิดหรือ restart คอมใหม่ เป็นเครื่องที่แนะนำเลยเสถียรแนะนำที่สุด พี่แบ่งเลยง่ายๆ คือเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ CEO Super Dev ใช้เนี่ยใช้ 2 ตัวเนี้ยได้ทั้งคู่อยู่ที่budget น้องว่าน้องชอบไปใน way direction ไหน แต่ถ้าถามพี่ M2 คุ้มค่ามากๆสำหรับการใช้งานในตอนนี้ น้องๆซื้อมาหัดเขียนโปรแกรม ฝึกเขียนโปรแกรมตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนคอมใหม่และอัปเกรด มีงบหน่อยนะ ขยับไป 50,000 นะตัวของพี่อยู่น่าจะประมาณ 48,000 ตัว M4 ตอบโจทย์สุดๆเลย ถ้าเกิดอยากให้พี่ทำคลิปรีวิว gadget แบบนี้ ในมุมมองของโปรแกรมเมอร์เนาะว่าเอ้ย gadget แบบไหนมันคุ้มค่าสำหรับโปรแกรมเมอร์อะชอบคลิปแนวๆนี้อีกคอมเมนต์ให้พี่ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Superdev Academy from beginner to pro coder.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้อง โยนทิ้ง